ครับก็ขอสวัสดีอาจารย์และเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้นะครับผมก็จะนำเสนอรายงานในรายวิชาของสังคมพหุวัฒนธรรมในอนุภาคลุ่มแม่น้ำโขงครับในกรณีศึกษาของ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครับ
ข้อมูลทั่วไปของประเทศลาว ธงนี้มีชื่อเรียกในภาษาลาวว่า ธงดวงเดือน ได้รับการออกแบบในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง โดยมหาสีลา วีระวง เป็นนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ของชาวลาว สีแดงหมายถึงเลือดแห่งการต่อสู้เพื่ออิสรภาพของชาวลาว สีน้ำเงินหมายถึงความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ของชาติ พระจันทร์สีขาวเป็นสัญลักษณ์ของดวงจันทร์ลอยเด่น เหนือลำน้ำโขง และความหมายของ เอกภาพของชาติภายใต้การปกครองของรัฐบาลพรรคประชาชนปฏิวัติลาว พรรคคอมมิวนิสต์ลาว หรือหมายถึงการกลับมารวมกันอีกครั้งของชาวลาวสองฝั่งโขง ศิลปวัฒนธรรมและประเพณี ชาวลาวส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธนิกายเถรวาท ซึ่งเป็นศาสนาประจำ ชาติร้อยละหกสิบเปอร์เซ็นต์ของชาวลาวทั้งหมด ควบคู่ไปกับลัทธินับถือผีบรรพบุรุษ ชนชาติส่วนน้อยในแถบภูเขาสูง ส่วนชาวลาวที่นับถือศาสนาคริสต์และศาสนาอิสลามมีจำนวนที่ค่อนข้างน้อยมาก ในเวียงจันทน์ด้านวัฒนธรรมมีความคล้ายคลึงกับคนภาคอีสานของไทยเป็นอย่างมาก ยังมีคำกล่าวที่ว่า มีลาวอยู่แห่งใดมีมัดหมี่แลลาย จบอยู่ที่นั่น ลาวมีประเพณีทางพุทธศาสนาและอื่น ๆ เช่น วันมาฆบูชา วันสงกรานต์ วันออกพรรษา วันข้าวประดับดิน บุญข้าวสลาก บุญช่วงเฮือ หรือแข่งเรือ
สำหรับผู้หญิงลาว ชุดประจำชาติลาว เป็นผ้าซิ่นที่ประกอบด้วยส่วนประกอบสามส่วนหลัก ๆ คือ หัวซิ่น พื้นซิ่น และตีนซิ่น ส่วนของพื้นซิ่นเป็นส่วนที่กว้างและมีลวดลายสวยงามที่สุด จะทอเป็นลายต่าง ๆ เช่น ลายหมากรุก ลายดอกไม้ ลายสัตว์ เป็นต้น เสื้อของผู้หญิงลาว เป็นเสื้อแขนยาวทรงกระบอก มีกระดุมหรือเข็มขัดคาดไว้ที่คอ เสื้อจะมีสีพื้นหรือสีเดียวกับผ้าขี้ริ้ว สำหรับผู้ชายลาว ชุดประจำชาติลาวเป็น ผ้าโจงกระเบนที่มักเป็น ผ้าไหมสีพื้น หรือผ้าเตี่ยวที่มีการทอแบบ หมากไม เสื้อของ ผู้ชายลาวเป็นเสื้อแบบฝรั่งมีกระดุมเจ็ดเม็ด คล้าย เสื้อพระรา พระราชทานของไทย เสื้อจะมีสีพื้นหรือสีเดียวกับผ้าโจงกระเบน อาหารประจำชาติลาวคือ ซุปไก่ เป็นอาหารพื้นเมืองของประเทศลาว มีส่วนผสมในการประกอบคือ ตะไคร้ ใบสะระแหน่ กระเทียม และหอมแดง อาหารลาวโดยส่วนใหญ่ มักจะมีผักและสมุนไพรเป็นส่วนผสมในการปรุง คล้ายกับอาหารไทย ซุปไก่จัดว่าเป็นอาหารที่เรียบง่ายที่สุด ปรุงน้อยที่สุด รสชาติดั้งเดิม ไม่ได้มีรสจัดอย่างที่เราเข้าใจกัน
ดอกไม้ประจำชาติ ดอกลีลาวดี เป็นดอกไม้ประจำชาติของประเทศลาว ดอกจำปาหรือดอกลีลาวดี เป็นดอกไม้ประจำชาติลาว ที่มีสีสันหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีส้ม สีแดง สีชมพู และสีเหลือง ดอก ดอกจำปาจะบานสะพรั่งในเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนพฤษภาคม ดอกจำปาลาวเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ ความสุขและความจริงใจ มักถูกนำมาใช้ในการในงานเฉลิมฉลองเทศกาลสำคัญ เช่น เทศกาลปีใหม่ลาว หรือวันชาติลาวอีกด้วย สภาพทางภูมิศาสตร์ มีพื้นที่ประมาณ สองแสนสามหมื่นหกพันแปดร้อย ตารางกิโลเมตร คิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ประเทศไทย เป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล มีแนวชายแดนล้อมรอบด้วยประเทศเพื่อนบ้านอีกห้าประเทศ คือ จีน เวียดนาม ไทย กัมพูชา และพม่า ทิศเหนือติดกับประเทศจีน ห้าร้อยห้า กิโลเมตร ทิศใต้ติดกับกัมพูชา สี่ร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร ทิศตะวันออกติดกับเวียดนาม สองพันหกสิบเก้า กิโลเมตร ทิศตะวันตกติดกับไทย หนึ่งพันแปดร้อยสิบ กิโลเมตร ทิศตะวันตกเฉียงเหนือติดกับพม่า สองร้อยสามสิบหก กิโลเมตร
นะครับ ข้อมูลทางเศรษฐกิจ ลาวดำเนินนโยบายเศรษฐกิจแบบสังคมนิยม ตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด และเริ่มปฏิรูประบบเศรษฐกิจเสรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ โดยการใช้นโยบายจินตนาการใหม่ เน้นความสำคัญของระบบราคาที่เป็นไปตามกลไกและและการบริหารในเชิงธุรกิจมากขึ้น โดยมุ่งสร้างความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ กับต่างประเทศและดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศให้เข้ามาลงทุนในประเทศลาวมากขึ้น ลาวมีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์มาก ไม่ว่าจะเป็นผืนป่า และพื้นที่การทำการเกษตร ขนาดใหญ่ รวมทั้งมีแร่ธาตุแร่ธาตุต่างๆ เช่น ดีบุก ยิปซัม ตะกั่ว เหล็ก ถ่านหิน อัญมณี และน้ำมัน ไปจนถึงเหมืองแร่ทองคำ นอกจากนั้นยังมีแหล่งน้ำที่ใช้สำหรับผลิตไฟฟ้าส่งออก ที่สร้างรายได้ให้ประเทศเป็นอย่างมาก สกุลเงินและอัตราแลกเปลี่ยน จุดอ่อนจุดแข็งประเทศลาว จุดแข็ง มีทรัพยากรธรรมชาติหลากหลายและอุดมสมบูรณ์โดยเฉพาะน้ำและแร่ชนิดต่างๆ การเมืองมีเสถียรภาพ ค่าจ้างแรงงานค่อนข้างต่ำ สองจุดศูนย์หก ดอลลาร์สหรัฐต่อวัน ประมาณวันละ หกสิบ บาท จุดอ่อนระบบสาธารณูสาธารณูปโภคพื้นฐานยังไม่ได้รับการพัฒนาเท่าที่ควร พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบสูงและภูเขาการคมนาคมไม่สะดวก ไม่มีทางออกทะเลครับ การเมืองและการปกครอง การเมืองของ สปป.ลาวมีเสถียรภาพเนื่องจากการปกครองด้วยระบบสังคมนิยม สปป.ลาวเริ่มปกครองในระบอบสังคมนิยมเมื่อวันที่ สอง ธันวา พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด มีพรรคปฏิวัติประชาชนลาว เป็นพรรคการเมืองที่บริหารประเทศเพียงพรรคเดียวมาโดยตลอด และคาดว่าจะยังรักษาอำนาจทางการเมืองในประเทศลาวได้ต่อไป ลาวมีสถาบันการเมืองที่สำคัญ หนึ่ง พรรคประชาชนปฏิวัติลาว สอง สภารัฐมนตรี พรรคแต่งตั้งคณะรัฐมนตรี สาม สภาแห่งชาติ ประชาชนเลือกสมาชิกสภาแห่งชาติจากผู้ที่พรรคเสนอ รัฐธรรมนูญและกฎหมาย ลาวได้ประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับแรกเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหา สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ครับ
ครับและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการนำเสนอรายงานในกรณีศึกษาของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับโดยจัดทำโดยนักศึกษาหลักสูตรไฟฟ้าเครื่องกลสองปีต่อเนื่องครับโดยมีทั้งหมดห้าคนครับคนแรกนะครับคือตัวกับผมเองนายเอกชัยวินโคนครับคนที่สองนะครับคือนายกิตเมธแสงสุวรรณครับคนที่สามคือนายชัยอนันต์การกายันครับคนที่สี่คือนายวีรภพประวังครับและคนสุดท้ายนะครับนายพิษณุวัฒน์คำมงคลครับนำเสนออาจารย์ประจำสาขาวิชาพื้นฐานประยุกต์อาจารย์ลินดาประกอบบุญครับกลุ่มของผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ